สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีทุกท่ um านนะครับวันนี้มารับชมนะครับวันนี้มีพระสมเสด็จพระคุนแผนมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับแล้วก็มีนักปกมหาลวยนะครับแล้วก็มีเบี้ยแก้นะครับมาจากอุทยาน well. หลวงปู่เลยนะครับนะวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาๆเหมือนเดิมนะครับนะกลางวันนี้พบกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันครับพี่นะฮะมาลุยรายการที่1กันเลยนะครับนะบอกเลยว่าสมเด็นะครับวันนี้มาแล้วครับรายการแรไอเทมหรือรายการหายากครับเนื้อนําเลิกนะพี่นะผมเปิดพักมานะครับนะผมเพิ่งผ่านมาผมได้มาแค่องค์เดียวนะครับวันนี้ผมไปตามปิดมาให้นะครับนะราคาไม่ได้ห่างกันเหมือนเดิมครับนะแพงกว่าเดิมแค่ร้อยสองร้อยนะครับนะฮะบอกเลยตอนนี้ผมขอเบียดมาแบ่งปันพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับ นะครับทอดทูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่อดีไลน์หรือเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่ชายนะครับรายการที่หนึ่งนะครับนี่มาแล้วครับพี่ครับเนื้อพระสมเด็จนะครับถามว่าเนื้อนี้แหล่ะเท่นยังไงครับนี่พี่น้องรู้ดีกันอยู่ครับนะรู้ดีกันอยู่นะครับพระสมเด็จเก้าชั้นเนื้อศีลาแรงนะครับติดหน้ากากชุบเงินนําเลิกนะครับนะเป็นอาการนําเลิกนะครับนะ รอบที่แล้วผมเปิดเก้าร้อยบาทนะครับตอนผมเปิดมาได้ได้แค่องค์เดียวนะครับนะวันนี้ผมก็เปิดให้พี่น้องในราคาเดิมนะครับในราคาเก้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับนะถึงจะได้บวกมานะครับผมขอดนึ่งนะครับนะผมปิดเขาไม่ทีนะครับนะไม่ใช่เปิดได้นะครับเพราะาสมเจผมหมดหนาล้ะนี่ฮะจัดไปพี่น้องครับนะเก้าร้อยเหมือนเดิมครับเนื้อนําเลิกเนื้อศีลาแรงพี่นะครับเลขคุณเบอร์หนึ่งสี่สามครับเลขคุณเบอร์หนึ่งสี่สามนะเก้าร้อยบาทผี่นี่ฮะ สวยเลยครับนะวันนี้ได้มาสององนะพี่นะชอบเลยการไหนปิดถูกใจไีปิดเข้าไม่ได้เลยนะครับเนี่ยหนึ่งสี่สามครับรายการหนึ่งต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองครับเป็นน้ำเริ่เหมือนกันพี่เลขค้นเบอร์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับเนี่ยหน้ากลักเงินนะพี่นะนี่ฮะนี่ครับอง์นี้องค์ที่สองนะครับพี่นะครับองค์ที่สองนะครับนะฮะใครไวใครได้นะพี่น้องนะนี่ฮะนี่ฮะนี่หนึ่ง องค์ซ้ายหนึ่งครับองค์ขวาสองนะครับนะครับใครไวใครได้นะพี่นะองค์ละเก้าร้อยบาทเท่านั้นนี่นะครับไม่ได้หายง่ายนะครับหายากมากพี่นะครับส่วนมากเนื้อหางี้ยก็เป็นพวกตะกุดเงินตะกุดทองอะไรตะกุตหน้าตอนเนี้ยประมาณนี้มีบอมีอยู่บีนะครับต่อมาครับเป็นรายการที่สามครับพี่ชายรายการที่สามเป็นเนื้อผระผงสมเด็จแตกรายงาครับนี่พี่ดูด้านหลังนะครับภาพนะรายการนี้พิเศษนะครับ นะรายการพิเศษนะครับนะเลขคยเบอร์ห้าสามศูนย์นะครับนี่นี่ฮะพิเศษจังไงมาชมพี่พระสมเด็จเก้าชั้นเนื้อแตกเลยนะพิเศษติดจีวรลหลังหลวงปู่มหาศิลาครับรายการนี้นะครับนะผมขอราคาเดิมพี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับนี่ฮะสุดจัดนะครับผมบอกเลยว่าสุดจัดพี่นะครับ ผมก็พยายามหามาแบ,บ่งปพี่น้องให้ได้นะครับนะถึงจะไม่ได้ไม่มากแต่ก็นะพี่น้องมาอุดหนุนกันก็นะรายการพิเศษผมเปิดไม่แพงครับพี่นะครับได้มาก็ห้าหกร้อยแล้วพี่นะครับนี่ฮะเปิดแค่นะราคาเดิมพี่นะครับราคาเดิมพี่แปดร้อยบาทนะครับราคาเดิมนี่เมื่อเดือนก่อนนะพี่นะมาันต่อครับรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับเป็นรายการลุ้นนะฮะเนี่ยฮะเลขคนเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดสามครับรายการโรยจีวอนพี่รายการนี้นะฮะสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีพี่นะฮะสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีพี่รายการที่สี่นะครับต่อมาครับเป็นรายการที่ห้าครับรายการที่ห้าผมขอห้าร้อยบาทครับนะเป็นตะกุดเงินทองนาคเลขคนเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งห้าเจ็ดหกครับนะตะกุดเงินทองนาคครับพี่นะรายการนี้นะครับนะนี่สวยๆเลยนะครับ รายการนี้500บาทนะครับนะจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้องนะมาตลอต่อครับเป็นตะกุดทองทริปนะฮะเลขคนเบอร์สองสองสี่ห้าพี่นะครับเลขคนเบอร์สองสองสี่ห้านะครับนี่สวยเลยนะครับเนื้อแตกแรงงาพี่นะครับรายการนี้พี่นนะ400บาทนะครับนะรายการที่หครับต่อมาเป็นรายการที่7ครับรายการที่7เปิดออกมาพี่นะครับ เป็นเนื้อตะกุดทองพี่นะเลขคุเบอร์เก้าสองสามครับเลขคุเบอร์เก้าสองสามครับรายการนี้สี่ร้อบาทจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับนะรายการที่เจ็ดครับต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดครับเป็นเนื้อสมเด็จแตกรายงานตะกุดทองแดงครับหมายเลขคุเบอร์สองศูนย์หกเก้าพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับต่อมาครับเป็นรายการที่เก้าครับนะเป็นรายการอันดัเก้าครับเนื้อแตกรายงานรวยพลอยเสกนะครับ ลอยพอยเซกนะครับพี <c oughs> like ่รายการนี Aladdin ้นะฮะลอยพอยเซกนะครับเลขโค้ดนัมเบอร์นะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดสามครับนี่ฮะลอยพอยเซกครับพี่นะรายการนี้ลอยพอยเซกนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมพี่นะครับรายการที่เก้านะครับรายการที่สิบครับมาลุยต่อที่นะฮะเป็นพระผงติดจิวเพี่ลอยจิวรนะครับนะองค์นี้นะพี่นะสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีครับหมายเลขโค้ดนัมเบอร์ดหนึ่งแปดสี่หนึ่งครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อพระผงเมตตาเหนือดวงครับนี่ย่างหลังเป็นยันเหนือดวงครับพี่นะเลขโคูณเบอร์หนึ่งสี่หกหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่หกหนึ่งครับรุ่นเมตตาเหนือดวงนะครับพี่ชายนี่ฮะ เป็นเนื้อเหล็กเปียกครับหรือเนื้อโครงพันชารตีนี่เองครรายการที่สี่ร้อยบาทนะที่นะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาการที่สิบสองครับง่ะนี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองหนึ่งเก้าครับเป็นเนื้อเหล็กเปียกเช่นกันพี่เป็นเนื้อเหล็กเปียกเช่นกันครับรายการนี้รายการที่สิบสองครับสี่ร้อยบาทต่อมาการที่สิบสามครับเป็นเนื้อทองแดงพี่เป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสามนะครับ รายการถัดไปครับพี่รายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สี่เป็นชุบนิกเกิลเงานะครับเป็นนิกเกิลเงินเงานะครับนี่เลขคะเบอร์หนึ่งสองสามเจ็ดนะครับรายการนี้ก็เพียงแค่สี่ร้อยบาทนะครับชุบเงานิกเกิลนะครับนี่ฮะสี่ร้อยบาทต่อมาเรายการที่สิบห้าครับรายการสิบห้านะครับเป็นเนื้อเงินยวงนะครับพี่ชายเนื้อเงินยวงเลขคนเบอร์ห้าสามสองครับห้าสามสองพี่รายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับนะสี่ร้อยบาทนะครับพี่ชาย นะฮะต่อมาการที่16ครับนะรายการที่16ครับเป็นเนื้องเงินยวงเหมือนกันพี่ชายนี่แกะให้ชมเลยครับให้ชมความคามความสวยครับเลขคณเบอร์47ครับรายการนี้ก็สี่บาทนะครับนะรายการที่1 6ต่อมาการที่17ครับนะรายการที่เ7็ดก็เนื้องเงินยวงเหมือนกันพี่ชาย นะฮะเนื้อเงินเยีมเลขโค้ด940นะครับน้าคมคมด้านหลังนะฮะเป็นกันเหนือดวงนี่ฮะรุ่นแม่ตาเหนือดวงพี่นาเอกสวยมากครับมีเอกลักษณ์ในตัวเลยครับนะดูพี่นะครับพักคุ้นแผนนะครับรุ่นแม่ตาเหนือดวงครับนี่รายการที่17นะครับนะ400บาทนะครับต่อมากันที่18ครับ รายการที่8ครับเป็นรายการนะฮะเหนือดวงข้าหลามตัดครับเป็นพิมพ์ข้าหลามตัดนะครับรายการนี้ลงยาเปลวไฟพี่นะครับลงยาเปลวไฟเลขคนเบอร์ส e ี่ไอหนึ่งเจ็ดหพี่เลขคนเบอร์ 1, หนึ่งเจ็ดหพี่รายการนี้เอาไปแบ่งบ่าพี่น้องวันนี้เท่านั้นพี่นะผมขอ400บาทพอพี่ชายนะครับมาดูจะต่อครับรายการถัดไปพี่นะครับรายการที่ สิบเก้าครับนะรายการที่สิบเก้าครับแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับลงยาเปลวไฟนะองค์ละสี่ร้อยบาทไม่สามาลดได้้แลวนะพี่นะราคานี้แบ่งปันพี่น้องนะครับเหลือไม่มากแล้วเหลือแค่สามสี่องค์แล้วพี่นะหมดแล้วนะชุดนี้นะฮะเลขคนเบอร์สองศูนย์หกพี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับมาดูยกันต่อครับเป็นพระนี่ฮะเปิดจองเพียงแค่หน้าวัดทนายพี่นะรุษสาริการุ่นแรกนะครับนะรุ่นเศรษฐีโชคพันล้านนะครับนี่ฮะสาริการุ่นแรกครับรุ่นเศรษฐีโชคพันล้านนะครับจัดสร้างนี่ฮะโปรสโพสิ์อาสนะครับนี่ฮะ เป็นพระหลักนะครับไม่ได้เปิดจองทางออนไลน์นะครับเปิดจองให้เพียงหน้าวัดนะครับนี่นะฮะเลขโคดด้านหลังครับเจ็ดหนึ่งห้านะครับรายการนี้เปิดจองหน้าวัดพันสองบาทนะผมแบ่งไปพี่น้องหนึ่งพันบาทนะครับนะแบ่งไปพี่น้องหนึ่งพันบาทเท่านั้นครับไม่ได้ไม่ได้ลดราคาหรืออะไรนะพี่นะเอ้ยไม่ใช่แบบอ่าถ่ายยังไงนะพี่นะพอดีเหลือหนึ่งองค์นะครับนะผมก็พออ่าแบ่งไปพี่น้องไปพอมีกําไรแล้วก็เปิดอันนี้ให้แบบพันเดียวพอครับนะหนึ่งพันพอครับ นี่ฮะสาริกาลิ้นทองรุ่นแรกในีของวัดนะครับ1,000บาทนะครับนะเศรษฐีโชคพันล้านนะครับชื่อรุ่นนะครับราการที่20ครับต่อมาครับพี่ชายต่อมาเป็นรายการที่21นะครับนะรายการที่21นะครับมาเป็นรุ่นนะฮะพระโพธิตว์พระปิตาพมการนะพี่ชายพระปิตาพมการนะครับ พระปิตาพันการครับมาายการที่ย1ิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทหมายเลขโค้ดแปดเก้าหนึ่งนะครับหมายเลขโค้ดแปดเก้าหนึ่งครับจะสวยงี้เลยครับนี่ฮะหมายเลขโค้ดเบอร์แปดเก้าหนึ่งนะครับนี่ฮะรายการนี้พี่นะสี่ร้อยบาทนะครับพี่ชายสี่รอยบาทนะครับการย1ิบเอ็ดนะครับต่อมาายการย2ิบสองครับรายการย2ิบสองก็สี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะเป็นเนื้อทองเนื้อทองแดงโบราณนะครับนี่ฮะ เลขคดสองเก้าหนึ่งนะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับนะต่อมาครับการยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามเป็นเนื้อทองแดงรุมดำครับพี่ชายเลขคดเบอร์ห้าสามศูนย์ครับเลขคดเบอร์ห้าสามศูนย์นะครับนะรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะรายการที่ยี่สิบสามครับต่อมาการยี่สิบสี่ครับเป็นรุ่นศิลาพรมหามงคลครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับนี่ฮะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับหมายเลขคนเบอร์สี่หนึ่งนะครับเป็นเนื้อลมด <to> <Paint> ํานะฮะเป็นเนื้อลมดํานะพี่นะเป็นของหลวงปู่มหาชินานะครับทุ่นศิลาพรมหามงคลนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็แบ่งปันพี่น้องกันไปครับนะสามร้อยห้าสิบบาทจดส่งให้ฟรีครับพี่ชายเหรือน้อยแล้วพอแบ่งปันพี่น้องกันนะครับเหรือน้อยแล้วนะครับต่อมาเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเนื้อมหาชนวนเลขคนทเบอร์583นะครับ583ครับรายการนี้ผมแบ่งไปพี่น้องเหมือนเดิมครับ350บาทครับ3 5บบาทครับพชายรกายท้า25คบับ ต่อมาเป็นการยี่สิบหกครับรายการยี่หกครับเป็นเนื้อเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งครับเป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งครับเลขคดตัเบอร์เก้าหกศูนย์ะครับเลขคดตัเบอร์เก้าหกศูนย์ครับองค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบหกครับต่อมาการยี่สิบเจ็ดครับรายการยี่สิบเจ็ดเนื้อทองแดงโบราณนะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณมาเลขคดตัเบอร์เก้าหนึ่งเก้าครับรายการนี้แบ่งปันเพี้ยสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชาย มาลุกันต่อครับรายการถัดไปพี่นั้นรายการที่28ครับ28ครับเป็นลุ้นโชคนะครับเป็นรายการลุ้นโชคครับนะพี่น้องสามารถเอาลุ้นแกะซีกันได้นะครับลุ้นเพียงแค่450บาทครับลุ้นเพียงแค่450บาทนะครับน่าเถือแค่3าีลุ้นนะพี่นะจากปกติ500บาทแบ่งไปพี่น้องในราคาพิเศษองปีนี้เลยนะครับรายการที่28ครับต่อมากัน29ครับนะรายการ29เป็นรุ่นนี้พี่ใช่เป็นรุ่นล่าสุดหรือรุ่นพรพมสิทธิ์นะครับนี่ฮะ เป็นเหรียญวัดจะสร้างนะครับน้าความป็นสิทธิ์นะฮะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับนะสี่ร้อยห้าสิบาทจะส่งให้ฟรีครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับต่อมารายการที Asian ่สามสิบครับนะรายการที่สามสิบเป็นอ่าสิงหาแกะนะครับสิงหาช้างแกะนะครับรายการนี้นะฮะแบ่งปันพี่น้องกอนไปน้ากระดูกช้างนะครับน่ฮะแบ่งปันพี่น้องพร้อมเลี่ยมครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีพี่สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีครับพี่ชาย กันน้าด้วยนะครับน้ามาพร้อมกับสายสีนุ่มปู่เลยให้มาคู่กันกันตรีแท้ให้ตลอดชีวิครับต่อมาครับพี่ชายต่อมาเป็นการที่สาทเอ็ดครับเลยการที่สัตทีเอ็ดรเป็นเนื้อทองอ่าเป็นเนื้อรุ่นนั่งปกมหารวยครับของหุงปู่มหาสิรานะครับนะวัดโพสีนะครับเลขคนเเบอร์หนึ่งหกสองครับเป็นการที่สามวสัตผมแบ่งปันพี่น้องครับหกร้อยบาทนะพี่ นะผมขอ600บาทพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยครับพี่ชายสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ600บาทนะครับรายการสามสินะครับต่อมาการสามสองครับองค์นี้ผมขอ500บาทครับเป็นเนื้อทอง2กษัตริย์นะครับนี่ฮะเรียกคนเบอร์2 4 5นะครับเนื้อ2กษัตริย์เงินทองนะครับนี่ครับสวยๆเลยพี่ชายรายการนี้500บาทเท่านั้นนะครับจะส่งให้ฟรีครับ ต่อมาคข้อตัดการต่อมาพี่รายการที่33ครับเป็นเนื้อไทเทเนียมนะครับเป็นเนื้อชุบไทเทเนียมครับหน้ากากชุบเงินหน้ากากเฮ้ยหน้ากากชุบทองพี่น่าด้านหลังสวยเลยพี่นะฮะเนื้อชุบไทเทเนียมเลขคุณเบอร์2 3 8ครับเลขคุณเบอร์2 3 8พี่รายการนี้แบ่งปันให้พี่น้องนะฮะ450บาทนะครับรายการนี้450บาทครับทุกทาน มาดูต่อครับรายการที่สามสี่ครับรายการที่สามสี่ครับเป็นเนื้อนวะนะครับนะฮะเป็นเนื้อนวะเลขคนเบอร์ห้าเจ็ดนะครับรายการพิเศษที่สุดครับรายการที่ฝังพลอยนะครับนะฝังพลอยเม็ดนี่นะแปดเม็ดนะหูบอกเลยว่าสวยงามจริงๆพี่ชายสวยงามจริงๆนะครับฝังพลอยแปดเม็ดเลยนะครับเนื้อนวะเลขคนเบอร์ห้าเจ็ดรายการที่เปลี่ยนปันพี่น้องสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สามสิบสี่ครับต่อมารายการที่สามสิบห้าครับรายการครับเป็นเป็นฉากทองครับ นะเป็นฉากทองด้านหลังมีใบโพชุบทองนะครับนะลเลขคนเบอร์สองสี่หนึ่งเลขคนเบอร์สองสี่หนึ่งรายการที่สี่ร้อยบาทพี่ชายนะมาเลือกันต่อครับรายการที่สามสิบหกครับแล้วลร 6, 6, ายการสามสิบหกครับนะเป็นรายการเดียวกันพี่หมายเลขคนเบอร์หกหกหมายเลขคนเบอร์หกหกครับรายการคูสี่ร้อยรายการที่ผมขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะขอเลขเบิ้ลหน่อยนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายแล้วรายการที่สามสิบหก ่อมารายการที่สาย27ครับเป็นล็อกเก็ตหน้าครับด้านหลังเป็นเหรียญนะครับเป็นล็อกเก็ตหน้าด้านหลังเป็นเหรียญนะครับเลขโคดเจ็เบอร์245และเลขโคดเจ็ตเบอร์245นะครับหน้าคมๆอย่างนี้พี่หน้านหลักคมๆหน้าคมๆพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องเบาครับ400บาทนะครับเหลือไม่มากพี่นะครับเหลือไม่มากแล้วนะครับเหลือเพียงเท่านี้เองทีมอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับทั้งหมดแล้วพี่รายการนี่400บาทใครไหวก็ได้พี่รายการที่สาย27ครับ ต่อมาราการสายแปดครับเป็นเบี้ยแก้บ้างครับนะไปเอามาจากวัดจะไม่ค่อยจะเปิดแบ่งมาพี่น้องเลยไม่ค่อยจะเปิดแบ่งมันพี่น้องเลยครับนะองค์ละสามร้อยนะครับเบี้ยแก้รายการนี้รายการที่สามที่แปดครับต่อมารายการที่สายเก้าครับสายเก้าเป็นนี้นะครับนะเมื่อคู่เขามีห่วงนะมีห่วงรายการที่เป็นเบี้ยแก้เป็นเชือกหอวงเชือกครับนะรายการนี้สามร้อยบาทเช่นยกันพี่รายการนี้3 0สามร้อยบาทเช่นยกันครับพี่ชายต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่สี่สิบครับครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่40รายการสุดท้ายครับเป็นชุดกรรมการอย่างนี้พี่น้ำมี3องค์นะครับนี่ฮะให้ดูภาพกันพี่มี3องค์นะครับองค์นี่ฮะราคาจองที่วัด1,500บาทผมขอเพียง1,600บาทท่านพี่นะผมขอบวก50บาทและค่าจัดส่งท่านเองพี่นะครับบางๆแบ่งไปพี่น้องกันครับมีมัดเชุดนะครับพี่ชายแต่ถ้าใครเอาหลายชุดเดี๋ยวผมลดให้แล้วกันพี่นะเดี๋ยวลดเอาราคาวัดเลยนะครับนะช่วยอุดหนุนน้องหน่อยนะครับพี่ชายเอามา8ชุดมาแบ่งไปพี่น้องครับเป็นตอกกรรมการนะพี่ ใช่ตอกรรมการนะครับไม่ได้มีมากนะครับนั้นได้มาน้อยมากพี่นะครับได้มาแปดชุดนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะครับ EP นี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับน้องก็นะฮะเป็นควสบายนิดนึงพี่นะครับงี้ฝากออกขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากๆนะพี่ๆที่รักทุกคนนะครับนี้ฝากในนี้ขอบคุณอีกครั้งคับขอบคุณมากครับ